ผู้โดยสารที่ต้องการไป วัดโพธิ์ ปากคลองตลาด ท่าเตียน และรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสี
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักครับ อยู่กับช่องเล่าเรื่องผ่านเลนครับ ไม่ได้พบกันนานนะครับ กับบรรยากาศ ล่องเรือชม วิวแม่น้ำเจ้าพระยาครับ หกโมงเย็นกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณ ป้อมพระสุเมรุครับ ผมกำลังเดินไปที่ท่าเรือ พระอาทิตย์ครับ กำลังจะขึ้นเรือเจ้าพระยา Tourist Boat นะฮะเรือท่องเที่ยวราคาประมาณ สามสิบ บาทครับ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ที่นี่ครับ ท่าเรือ พระอาทิตย์ครับไปที่ ไอคอนสยามครับ กับบรรยากาศสวยๆ ช่วงเวลาเย็นๆ เรือเที่ยวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ หกโมงครึ่งครับ ผมจะพาพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน ล่องเรืออีกครั้งหนึ่ง วันนี้เริ่มที่นี่เลยท่าเรือพระอาทิตย์ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกัน แถวนี้ผมยังไม่เคยมานะครับ เคยพาพี่ๆ เอฟ ซี มาสิ้นสุดที่ ท่ามหาราชนะฮะ แล้วก็ไป สุดจุดหมายปลายทางที่ ไอคอนสยาม วันนี้โอกาสดีมากๆเลยครับ ได้ชมกันยาวๆเลยนะครับ ช่วงเวลาเย็นๆกับบรรยากาศช่วงฤดูฝน อากาศอาจจะไม่ค่อยเป็นใจ ไม่ค่อยได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินนะครับ แต่มันก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับ พื้นที่ด้านล่าง และด้านบนวันนี้ถูกจับจองกันยาวเลยทีเดียว บางคนนักท่องเที่ยวบางคนจับจองไปตั้งแต่ต้นทางแล้วครับ แล้วก็ตีตั๋วกลับ ไปที่จุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยาม วัดอรุณ ท่ามหาราช แล้วก็ท่าราชวงศ์นะ นักท่องเที่ยว ที่เป็นชาวต่างชาติส่วนใหญ่ จะนิยมตีตั๋วไปกลับเลยครับ ชมบรรยากาศสวยๆ ถ้ามาจาก ไอคอนสยามมาจากเอเชียทีค จะสังเกตได้นะ ถ้าใครขึ้นเรือท่องเที่ยวประจำ เขาจะตีตั๋วไปกลับเลยนะครับ ก็ขึ้นต้นทางที่นู่นประมาณ สี่ สี่โมงเย็น ห้าโมงเย็นครับ แล้วก็มาถึงจุดหมายปลายทางบริเวณท่ามหาราชบ้างนะครับ ท่าพระอาทิตย์บ้าง แล้วไม่ ไม่ลงจากเรือนะครับ เขาก็จะตีตั๋วยาวเลยทีเดียว บางทีพื้นที่ด้านบนก็ถูกจับจองเรียบร้อยแล้วนะฮะ เขาไม่ลงเรือนะ ไม่ลงมาด้านล่างนะครับ ก็คือ อ่า ซื้อตั๋วบนเรือเลยนะครับ ตีตั๋วยาว เราจะเห็นเป็นประจำว่าเราจะขึ้นเรือที่ท่ามหาราช หรือที่วัดอรุณ พื้นที่บนดาดฟ้าเรือจะเต็มมาตั้งแต่ต้นทางแล้วครับ นั่นหมายความว่านักท่องเที่ยวเขารู้แล้วครับว่าจะทำ จะทำยังไงจะได้ชมบรรยากาศสวยๆของ เอ่อ พระบรมมหาราชวังยามเย็นๆ วัดอรุณแสงสีทองสวยๆของพระปรางยามเย็นๆ บรรยากาศสวยขนาดไหนเขารู้ บางทีอาจจะรู้มากกว่าเราด้วยด้วย ด้วยซ้ำไปครับ วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสตีตั๋วตั้งแต่ท่าเรือพระอาทิตย์ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ไอคอนสยามครับ เพื่อชมบรรยากาศ และก็เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกท่านทุกคน ที่เห็นอยู่ด้านขวามือก็เป็นคลองบางกอกน้อยนะครับ แล้วก็เป็น เอ่อ โรงพยาบาลศิริราชครับ บรรยากาศการเดินทางท่องเที่ยววันนี้ ท้องฟ้ามืดครึ้มฮะ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรค ไม่มีฝนนะครับ อาจจะไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกดิน มันก็ได้อารมณ์ของการท่องเที่ยวไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ผู้คนเยอะจริงๆครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนครับ เยอะจริงๆครับจากท่าเรือต้นทางนะครับ ก็คือท่าเรือพระอาทิตย์ผ่านสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้ามา ก็จะเป็นโรงพยาบาลศิริราช ท่าเรือต่อไปก็เป็นท่าเรือท่าบางหลัง แล้วก็จะเป็นท่าเรือ อ่า มหาราชนะครับ บรรยากาศริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณนี้ก็สวยไม่แพ้จุดอื่นเลยทีเดียวครับ
และ Sense of Thai และท่าพระจันทร์ ได้ที่ท่าเรือนี้ ส่งผู้โดยสารที่ท่าเรือ Pier ท่ามหาราช Star M Alight here ท่ามหาราช Community Mall and Sense of Thai, the Thai Custom Shop. For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ
ผ่านท่าเรือมหาราชมาแล้วครับ จุดต่อไปด้านซ้ายมือเป็นจุดที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ก็คือพระบรมมหาราชวังครับ จะเห็นว่านักท่องเที่ยวหยิบมือถือหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูป งดงามจริงๆครับ ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา โดยเฉพาะพระบรมมหาราชวังช่วงเวลาเย็นๆ แสงสีทอง ประกายระยิบระยับสดใสสวยงามจริงๆครับ ก็คงไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมนักท่องเที่ยวถึงเต็มดาดฟ้าเรือมาตั้งแต่ต้นทางก็คือท่าเรือพระอาทิตย์ เพราะทุกคนก็มีจุดหมายเดียวกันอยากชมบรรยากาศสวยๆของพระบรมมหาราชวัง แล้วก็พระปรางวัดอรุณช่วงเย็นๆครับ บรรยากาศอย่างที่เห็นเลยครับ งดงามจริงๆครับภาพบรรยากาศสวยๆ วิวทิวทัศน์สวยๆ กับบรรยากาศดีๆ ช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ หลายๆคนที่อยู่บนดาดฟ้าของเรือ อดไม่ได้ที่จะหยิบกล้องถ่ายรูป ขึ้นมาเซลฟี่ ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก ต้องบอกตรงๆว่าใครไม่เคยสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ อยากให้ลองครับ
ท่าเรือต่อไป วัดอรุณ ผู้โดยสารที่ต้องการไป วัดอรุณราชวราราม ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier วัดอรุณ Star W Alight here for Temple of Dawn หวังเมี่ยว
ไฮไลท์สำคัญ แลนด์มาร์คสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือ วัดอรุณครับ พระปรางแสงสีทองสวยๆ ในช่วงเวลาเย็นๆและค่ำคืน เป็นจุดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาเยี่ยมชมครับ เราสามารถถ่ายรูปสวยๆกับพระปรางวัดอรุณได้นะครับ ที่บริเวณท่าเรือท่าเตียนนะครับ แล้วก็ท่าเรือวัดโพนะครับ ฝั่งตรงข้ามกับวัดอรุณ และก็ที่บริเวณวัดอรุณในช่วงเวลาเย็นๆนะครับ วัดอรุณอาจจะปิดในช่วงสักเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีหรือไม่เกินหนึ่งทุ่มประมาณนี้ แต่ในช่วงเวลานี้บนเรือเจ้าพระยาทัวริสต์โบ๊ทนักท่องเที่ยวดูคึกคักเป็นอย่างมากครับ ทุกคนมองไปทางเดียวกันก็คือพระปรางวัดอรุณครับ แสงสวยมากๆครับ ที่บริเวณท่าเรือวัดอรุณจะคึกคักเป็นอย่างมาก วัดอรุณเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักอีกสถานที่หนึ่งนะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลายคนบอกว่าถ้ามาเที่ยววัดพระแก้วจะต้องมาเที่ยววัดอรุณครับ และก็พลาดไม่ได้ด้วย เพราะว่าที่นี่มีไฮไลท์ที่สำคัญก็คือการสวมชุดไทยของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกครับ เรื่องการสวมชุดไทยที่นี่ บรรยากาศการท่องเที่ยวก็คึกคักตลอดทั้งวันนะครับ ที่วัดอรุณจะเห็นว่าท่าเรือที่นี่เนืองแน่นไปด้วยผู้คนและก็นักท่องเที่ยวที่นั่งเรือเที่ยวชมบรรยากาศสองฝั่งริมน้ำเจ้าพระยาอยู่ตลอดทั้งวันนะครับ แล้วก็มีเรือเช่าเหมาลำพานักท่องเที่ยวไปชมวัดวาอารามตามจุดต่างๆของกรุงเทพมหานคร นักท่องเที่ยวขึ้นเรือที่บริเวณท่าเรือวัดอรุณเยอะทีเดียวครับ เนืองแน่นเลยทีเดียว จะเห็นว่าบนดาดฟ้าแน่นมากๆครับ ขยับซ้ายขยับขวานี่แทบจะลำบากเลยครับติดๆกับวัดอรุณก็จะเป็นพระราชวังเดิมครับ และก็ป้อมพิชัยประสิทธิ์ครับ โค้งน้ำบริเวณนี้ก็จะมีวัดกัลยาณมิตรด้วย เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถชมพระอาทิตย์ตกดินในเวลาที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งหน่อยนะครับ ท้องฟ้าไม่มีเมฆ ช่วงเวลาเย็นๆที่นี่สวยมากนะครับ เรามองไปทางด้านขวามือของเราเวลาเรานั่งเรือไปทางสะพานพุทธนะครับ ช่วงเวลาเย็นๆ ห้าโมงหกโมงพระอาทิตย์ตกดินที่นี่จะสวยมากๆครับ ถ้าใครเคยขึ้นเรือมาแล้วก็จะเคยสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ครับ โค้งน้ำโค้งนี้งดงามจริงๆครับ
Hawaiian Wat Pho or Temple of Reclining Buddha.
ชมบรรยากาศสวยงามแบบนี้ไปด้วยกันนะครับ แล้วเราไปพบกันอีกทีที่ท่าเรือไอคอนสยามครับ
กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชินี ราชินี For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
ราชวงศ์ ราชวงศ์ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชวงศ์ ราชวงศ์ For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier. ท่าเรือต่อไป ไอคอนสยาม ผู้โดยสารที่ต้องการไป ศูนย์การค้าไอคอนสยาม ได้ที่ท่าเรือ
เห็นอยู่ไกลๆด้านหน้าขวามือก็คือห้างไอคอนสยามครับ จุดหมายปลายทางของพวกเราในวันนี้นะครับ หลังจากที่สัมผัสบรรยากาศสวยๆมาด้วยกัน จุดนี้ก็เป็นสถานที่ที่สำคัญมากๆของคนที่จะล่องเรือ ดินเนอร์ล่องเรือทานอาหารก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมารวมพลกันอยู่ที่นี่ครับ แล้วก็ขึ้นเรือ จะมีเรือสำราญเป็นจำนวนมากครับ คืนหนึ่งก็ประมาณ ห้าลำ สิบลำ เป็นเรือขนาดใหญ่นะ แล้วก็พานักท่องเที่ยว ล่องเรือชมแม่น้ำเจ้าพระยาในยามค่ำคืน จุดนี้ก็จึงเป็นจุดที่ คนต่างชาติครับ นอกจากจะมาล่องเรือแล้วก็จะมา ช้อปปิ้งครับ ที่ห้างไอคอนสยาม เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญมากๆ ติดอันดับโลกไปแล้วครับ ได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายครับ สถานที่แห่งนี้ และก็มีกิจกรรม ให้นักท่องเที่ยว ได้ รับชม อยู่ทุกวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ฝากชมคลิป และฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ